อืมเพจนี้เพจจริงนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ เออแล้วก็กดแชะนะคะ กดไลค์กดแชะนะคะคนละสามแชะเด้อ เดี๋ยวแชะโอ้ หลุดปากพูดไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวกดแชะก่อนเด้อกดแชะให้ในกลุ่มเออให้สมาชิกได้มาฮับฮู้ว่า เออ เจสิกำลังไล่สดเด้ออ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจขออนุญาตหน่อยเพราะว่าเพจนี้โดนปิดกั้นนะคะ เรื่องของพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเรื่องของพรุ่งนี้คือเรื่องอะไรนะเออสิไม่ต้องให้พูดร้ายค่ะแม่ขาเออนะเข้ามาก็รู้แล้วแหละว่า มาเพื่ออะไรเรามาจุดประสงค์เพื่ออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊รอคนดูที่หนึ่งหมื่นนะเพราะว่าตอนนี้กำลังรอคนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาไม่ได้หมุนค่ะเขาใช้เสกคาถานะ เออฉันก็งงว่าเขาหมุนยังไงของเขาเขาได้สามตัวบนหามทุกสี่งวดติดแล้วไง อ่ะ ใช่ไหม มันหามาสี่งวดเลยอ่ะเขาเขาเขาก็หมุนได้เขาก็เป็นอะไรอย่างนี้ดีแล้วสังเกตนะหามาสี่งวดแล้วมันไม่เบิ้ลเลยเออ อ่ะ เห็นไหม สี่กับเก้าค่ะรัฐบาลงวดนี้วิ่งรูดสี่กับเก้าค่ะ สี่กับเก้ามาหนึ่งตัวแน่นอน แต่งวดนี้มั่นใจสุดๆเลยนะคะมีบ้านซื้อมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถรอเล่น นะอ่ะโอเคนะ capture ค่ะ capture แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะ ใครจะวิ่งวิ่งตัวนี้นะคะแนะนำให้วิ่งตัวนี้นะ เออมันหลอกให้ตามเบิ้ลไง อ่ะ capture ค่ะ capture แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะ capture แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะ วิ่งวิ่งถ้าจะวิ่งวิ่งตัวนี้นะคะถ้าจะวิ่งให้วิ่งตัวนี้นะ capture แล้ว พิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะจะได้ไปต่อนะคะ capture แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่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 ะ ถ้าวิ่งถ้ารูดรูดตัวนี้นะคะ มาแน่นอนค่ะ มันหน้าค่ะ มันโหนกค่ะแม่ เออ
มาที่มา
capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันคนเห็นพร้อมกันนะคะเป็นตายร้ายดีงวดนี้แหละค่ะกูเนี่ย ชีวิตไม่รอดชีวิตจะรอดไม่รอดก็งวดนี้แหละค่ะ เออ แต่เขาโอ้โหเนาะ อ่า capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะ รัฐบาลงวดนี้ให้สี่กับเก้านะคะฟันที่เก้านะคะ ฟันเก้าก็คือมั่นหน้าเก้านะคะหรือว่ามั่นใจในเลขเก้านะคะ อ่า ขอบพระคุณทุกคนที่กดแชร์นะคะขอบพระคุณเอ่อที่กดอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องแชร์แล้วนะพอแล้วนะเดี๋ยวเฟซปิว นะอย่าแชร์นะ เอากดไลค์คอมเมนต์พอเฟซบุ๊กเขาจะไอ้นี่เราอ่าหลักสี่นะสี่ถ้าสี่มานะคะให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามพิมพ์ขึ้นมาค่ะ สี่กับเก้า นะคะเก้าอัดไปบนสี่อัดมาล่างก็เป็นได้นะคะเออเก้าอัดไปบนสี่อัดมาล่างก็เป็นได้นะคะ อ่าเอาสี่ก่อนนะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามพิมพ์ขึ้นมาค่ะพิมพ์ทันไหมคะพิมพ์ได้ไหมคะพิมพ์ให้หน่อยนะคะเพราะว่าไม่เจ๊ไม่ค่อยอยากโชว์ในเรื่องของ แนวทางเดี๋ยวมันจะบล็อกเรานะ สี่ศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองค่ะพิมพ์ขึ้นมาค่ะ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองค่ะ คิดถึงเจ๊จังนะเราไปไลฟ์สดอยู่ที่เพจสำรองนะคะไลฟ์ทุกวันเลยเดี๋ยวเจ๊ให้ดูเพจนะใช่ค่ะ สี่ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ นี่เราไปไลฟ์สดอยู่ที่เพจนี้กันนะคะถ้าใครได้ติดตามเนาะเราไลฟ์สดอยู่ที่เพจนี้กันนะคะค่ะ สี่สามค่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ ชอบก็เลือกเล่นเอานะถ้ามันเยอะไปก็ก็ไม่ต้องตามหมดก็เลือกเอาเล่นที่ชอบนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ มีเลขประมูลนะคุณแม่มีเลขประมูลนะ อ่าถ้าเก้านะคะเก้าศูนย์นะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊เขียนให้ รัฐรัฐไอ้นี่มันมันมากนะมันมันมันตัวนี้ โอ้ฉันเขียนไม่สวยเลยเธอ โอ้ เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนะ อ่า อ่ามั่นตัวนี้นะคะหนูมั่นตัวนี้ค่ะแม่หนูมั่น หนูมั่นตัวนี้นะ อ่าสี่หนึ่งอายุเลยค่ะ อ่ะเก้านะเก้าก็คือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามจบแค่นี้แหละ ชอบอยู่ค่ะสี่ศูนย์ชอบอยู่ใช่ไหม คิดว่าเพจปิวไปแล้วค่ะแม่หายมันไม่ได้ปิวนะมันไลฟ์สดมันไม่ค่อยมีคนเห็นน่ะเราก็อยากจะไปแบบดึงดึงเพจใหม่หน่อย นะเพราะว่าเพจนั้นเขาเปิดการมองเห็นได้ดีแต่เพจเนี้ย เออมันไม่ค่อยเห็นนะอืม อ่ะตายแล้วคนดูลดลง สี่ล่างเก้าบนถูกต้องค่ะสี่ล่างให้สี่ล่างเก้าบนนะคะเลิศหนูเก่งมากลูก อ่ะ หนูเก่งมาก เออหนูเก่งมากใช่หนูเดาใจเจ๊ถูกมากเลยเจ๊ว่าเก้าถ้ามานะมาบน นะเออแต่งวดนี้ก็มีสิทธิ์มาทั้งบนมาทั้งล่างได้แต่มั่นที่บนนะคะเก้า งวดนี้มั่นเก้าบนนะคะคนดังเขาปิดกันค่ะเออ แต่งวดนี้มั่นมั่นมั่นบนนะมั่นบน เก้าก็มั่นก็คือ อ่ะ อ่ะ capture นะคะเดี๋ยวให้ cap ทั้งใบเลยนะแต่ให้ cap แป๊บเดียวนะคะ อ่ะ อ่ะ capture ค่ะ เห็นเห็นไหมอ่ะ อ่ะ capture แล้วนะคะพิมพ์คำว่ารวยต่อไปเลขประมูลนะคะ capture แล้วนะคะอ่ะ capture แล้วพิมพ์คำว่ารวยนะคะใครเห็นลิงก์ที่ปักหมุดนะคะสามารถจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะเข้าไปได้นะคะมีกลุ่มให้นะคะเป็นกลุ่มแนวทางให้นะคะเก้าหนึ่งอันแล้วนะใครเห็นลิงก์ที่ปักหมุดนะคะลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดไว้ให้นะคะอ่าสามารถจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปได้นะคะอ่าอยากจะซื้อหอยแทงหอยอะไรกันนะทุกหอยทุกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยบาทละเก้าสิบห้านะคะเจ๊ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ ลิงก์ที่ปักหมุดนั่นแหละค่ะคุณแม่นะคะลิงก์ที่ปักหมุดนะใครเห็นลิงก์ที่ปักหมุดนะเป็นกลุ่มแนวทางก็มีเป็นกลุ่มซื้อหอยแทงหอยบาทละเก้าสิบห้านะต้องคลิกลิงก์เท่านั้นนะคุณแม่ถึงจะได้เข้ากลุ่มนะคะ เออคลิกลิงก์เข้าไปนะถึงจะได้เข้ากลุ่มไม่คลิกไม่ได้เข้านะคะ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่าโอเค capture แป๊บเดียวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวอ่ะ อ่ะ capture ค่ะ มันบงมาก capture ค่ะ capture ค่ะ capture ค่ะ cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ Capture ค่ะใคร cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ Capture ค่ะ cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ Capture เด้อพี่น้องค่ะใคร cap แล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ Capture ค่ะ Capture ค่ะ ไม่รู้ว่าอันหรือยัง เออจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดไปซื้อไปแทงได้นะคะบาทละเก้าสิบห้าอู้ตายเลยบาทละเก้าสิบห้าเลขเก้าเก้าห้าบังเอิญจังเลยเนาะ เออ เออให้ฉันก็ให้ของฉันไปทุกงวดอย่างเงี้ยแหละเข้าไม่เข้าก็สุดแท้แล้วแต่นะคะเพราะว่าเลขประมูลแค่หางเดียวตัวเดียวบางคนเล่นเป็นสิบกว่าหางยังไม่ถูกเลยค่ะแต่งวดนี้ก็ยังมั่นใจในตัวนี้นะอืมงวดนี้ยังมั่นใจในตัวนี้นะคะรัฐบาลนะ มั่นนะมั่นยังมั่นตัวนี้อยู่นะคะ อ่ะ over acting หลักเก้านะคะ หลักเก้าค่ะอ่ะเดี๋ยวไล่เลเวลเลยนะคะหนูเหมาหลักเก้าค่ะ หลักเก้าค่ะเห็นไหมหลักเก้า หลักเก้าค่ะ หลักเก้าค่ะ อ้าวชิบหายแปดเจ็ดกูโผล่มาไงเนี่ย อ้าวดึงให้กูมั่วเนี่ยสอดไส้กูปะเนี่ย เออนานโดนลักไก่แล้ว เออเหรอ โดนลักไก่แล้ว หนูบอกให้ดึงหลักเอาดึงดึงเก้ามาให้หนูหมดแต่มันไม่มีเก้าหนึ่ง เก้าสองมีก็ซื้อแค่นั้นแหละพอแล้วหนู ถวายบัวแล้วแม่หนู หนูยอมแล้ว ขออวยอวยอวยพรปีใหม่เนาะสำหรับ วันนี้ค่ำคืนนี้นะคะก็ปีใหม่เนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพญามัจจุราชนะคะขอให้ทุกคนนะคะได้ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะอ่ะไปได้ด้วยดีในปีใหม่ปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะหรือว่าสองพัน อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะขอให้ทุกคนนะคะอ่าขอบพระคุณแฟนคลับเจ๊ฟองเบียร์ทุกท่านที่ติดตามนะคะอ่าขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับเจ๊ฟองเบียร์ทุกท่านแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง นะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะอ่าแล้วก็ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตทุกๆวันนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือขอให้รวยๆอ่ะรวยๆไปเลยรวยๆรวยๆรวยๆเด้ออ่ะคนเราก็คืออยากจะรวยแหละเกิดมาชีวิตหนึ่งแล้วเวลารวยก็คือมันจะมีเงินแล้วมันก็จะมีความสุขแล้วมันก็จะสบายนะคะเออแต่เราก็ต้องใช้เงินที่มีให้อย่างถูกต้องนะอ่ะโอเคขอให้ทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะอ่ะสิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะคะอ่ะอย่าลืม นะคะคุณบิดามารดานะคะอ่ะโอเคสาธุขอให้ทุกคนโชคดีลาไปแล้วสวัสดีค่ะ